มีแต่เรื่อง อันยัง พวกเธอจ้าวันนี้เจเจมีหนังที่นำเสนอเรื่องราวสุดระทึกขวัญของข่าวฉาวที่ทำให้นักแสดงสาวดาวรุ่งตัดสินใจฆ่าตัวตายมาชวนพวกเธอไปดูกันนะจ๊ะ
ทำไมมารอข้างนอกแบบนี้ล่ะ
เรื่องของวูกอนผู้จัดการของมีจินนักแสดงสาวที่มีอนาคตไกล
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
มีจินเนี่ยตัดสินใจฆ่าตัวตายจากพิษข่าวลืออื้อฉาวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนักการเมืองที่แต่งงานแล้ว เรื่องนี้นะทำให้วูกอน
รหัสผ่านจะส่งผ่านมือถือ
ผู้จัดการผู้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อสร้างมีจินขึ้นมา เริ่มการสืบสวนเพื่อล้างแค้นแล้วก็เปิดโปง
คุณจะสมัครไหม
ครับ
ต้นตอของข่าวลือที่ทำลายชีวิตมีจิน
ครับ ที่ปล่อยแผ่นข่าวพวกนั้นออกไป
เขาได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เป็นนักข่าวแล้วยิ่งสืบลึกลงไปวูกอนก็ต้องพบกับความจริงอันโหดร้าย
ขนาดตำรวจยังสืบไม่ได้พวกแกทุกคนแน่เลย จะบอกว่าจะขยับไงเล่าเป็นผู้หญิงฉันก็ไม่สนหรอกเว้ยเอ้ย
เฮ้ย แกเป็นใคร
คนที่ชีวิตพังเพราะพวกแกไงเลยสารเลว
แต่ว่าจะร้ายแค่ไหน อย่าพลาดนะจ๊ะ ไปติดตามเรื่องราวการตามล่าหาความจริงสุดระทึกนี้ใน TABLOID TRUTH
อย่าทำ ล้อเล่น
วันอังคารที่ 28 มีนาคม เวลา 4 ทุ่ม 10 นาที ทางช่อง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 วันนี้ไปแล้วนะ บาย